สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวย สวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนกับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของปู่โคราช วันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2568 ของปู่โคราชก็คือเข้า 00 แต่บ่ได้เข้าตัวเน้นไปเข้าตัวรองเนาะพี่น้อง เลขวิ่งก็เข้าตัวรอง จับคู่ก็เข้าตัวรอง ของปู่ก็เลย เดี๋ยวมาเบิ่งกัน พี่น้องเฮาคอยเบิ่งคลิปย้อนหลังทุกอาจารย์ได้ 14 อาจารย์ 15 อาจารย์นั่นล่ะ เข้าไปเบิ่งได้ วันว่าแล้วแล้วมาเขียนเอาบ่แม่นเด้ เดี๋ยวปู่ก็สิน้อยใจเด้ อยู่ที่ว่าแม่นหลังหวยออกบ่แม่นเด้ เลขมันออกเป่าออกเบิ้ลนะ เห็นบ่ เลขบนออก 52 เลขล่างออก 00 นะ เพราะว่าก็มีบอกพี่น้องเนาะ นี่ สองตัวล่าง 00 สองตัวบน 52 นี่ล่ะ เห็นบ่ ของปู่โคราชนั่น เข้าตัวรอง ปู่ไปเน้นหนึ่งพุ่น เน้นติดหนึ่งหมด เห็นว่ามาเข้าตัวรองคือศูนย์ วงกลมไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวรองก็บอกว่าเข้าตัวรอง จับคู่ก็เข้าตัวรองพร้อม เข้า 00 นี่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังชุดสรุป 15 อาจารย์ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาที่ว่าแม่นคักเนาะ หวยออกแล้วแล้ว บ่แม่นเด้ อย่าไปว่าเด้อพี่น้อง ต้องไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก่อน จั่งเว้าจั่งว่ากัน อย่าไปเบิ่งพอกระลวดกระลาดเด้ เลขปู่หังหลุดหลายงวด ทั้งหมดได้ไม่เข้า เห็นบ่ มันเป็นก๊อดบ่บาดนี้ ต้องมีสักวันน่ะ เห็นบ่ ลาว พี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เบิ่งเพชรพารวยที่กดติดตามก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคน รวยๆเฮงๆปังๆกัน ทำการทำงานอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง หรือว่าค้าขายก็ ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไป รวยแล้วรวยอีก ปีใหม่นี่ กลับมาบ้านมาซองก็ให้เที่ยวให้มันม่วน วิ่ง 9 กับ 0 ปู่เน้น 0 0 ก็น่ามาอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่ามัน 0 สองตัว คันจิบเดียวนี่ไปหมดเด้ คันเสียงแฮงแน่นี่ อยากอยู่เด้ นี่ปู่เน้น 0 นะพี่น้องเด้อ ปู่เน้น 0 อาศัยลูกอยู่ 85 95 ไปร้านค้าอยู่บ่ ไปร้านค้าซื้อซอสเมจิแม่นำเนี่ย 05 86 96 06 87 97 07 ส่วนตัวเน้นติดศูนย์ 05 06 07 เน้นติดศูนย์นะพี่น้อง หลักเก้านี่เป็นตัวร่อง เอาพี่น้องมาทวนกัน ลาวพัฒนาปู่โคราช มีของเก่าเทียบให้เบิ่งนำ วันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2568 บนล่างวิ่ง 9 กับ 0 เด่น 0 รอง 9 จับคู่ 85 86 87 95 96 97 05 06 07 เด่นที่ 05 06 07 ตัววงกลมนี่ตัวเน้นตัวเด่น ตัวร่องก็คือติดเก้าเลยพี่น้องนี่ ตัวร่อง 95 96 97 นี่ มีของเก่าเทียบให้เบิ่งนำ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ คันมักก็จั่งจัด บ่มักเฮาก็ผ่านไป ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน กราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆ ครับผม เฮาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานก่อนปีใหม่นี่ เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำให้รวย ถืกรางวัลที่ 1 รัฐบาลไทยวันที่ 2 นี่ เอา สำหรับคลิปนี้เพชรพารวย สวัสดีครับผม